ถ้าวิกฤตถ้าเห็นการควบรวมหลาย ๆ แบรนด์อย่างโทรศัพท์ก็ควบรวมกันเนาะทั้ง True ทั้ง dtac Gulf เริ่มไปซื้อ AIS ควบรวมกิจการกันโอเค หลายแบรนด์ที่เป็นใหญ่ ๆ เนี่ยเขาจะมีเห็น growth บางอย่างที่ตัวเองไม่สามารถทำได้ หรือความสามารถบางอย่างที่ตัวเองขาดไป มันทำให้เขาต้องเติมเต็มบางอย่างในช่วงนี้เพื่อ growth ในอนาคต ผมมองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าการแข่งขันราคาในอนาคตมันไม่สามารถที่ทำให้ตัวเองรอดได้ มันจำเป็นต้องผนึกกำลังกันเพื่อให้ตัวเองรอด ไม่งั้นมันก็จะสู้ราคากันตลอดเวลา มันก็จะขาดทุนกันไปเรื่อยๆ จนตัวเองเอาไม่รอด แบบนี้มันจำเป็นในอนาคต ถ้ายิ่งใหญ่ยิ่ง growth ยาก เพราะมันถึงจุด limit มันต้องเต็มแล้วอ่ะ มันไปไหนหันไปหันซ้ายหันขวา เอาศัตรูมาเป็นเพื่อนดีกว่าไหม เพื่อให้ไปด้วยกัน แต่ในเชิงผู้บริโภคก็จะมองว่าเป็นการครอบงำผู้บริโภค แต่บริษัทก็คิดในเชิงว่าเพื่อให้เขาอยู่รอด มันก็ยังมีคู่แข่งอยู่ เพียงแต่ว่าเขาเติมเต็มในสิ่งที่ตัวเองขาด ให้เขาเต็มเพื่อจะสามารถแข่งกับอีกแบรนด์หนึ่งที่ใหญ่กว่าได้